สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อาจจะดูแบบแปลกที่นิดนึงนะ เพราะว่าแป้งอยู่ที่ลานสต็อกนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ มีอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ยังไงฝากพี่แอดมินช่วยอ่านคอมเมนต์ให้นิดนึงนะคะ นี่วันนี้เราอยู่กันที่ลานสต็อกนะคะ แล้วก็บรรยากาศตอนแรกคือแบบร้อนมากๆเลยนะ ทุกคนอาจจะแบบว่าดูผมเปียกนิดนึง แต่ตอนเนี้ยเหมือนฝนจะตกแล้ว แล้วก็แอบเสียงแหบนิดนึงนะคะ ทั้งแดดร้อนทั้งฝนตกนะช่วงนี้ก็ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะนี่วันนี้เราก็อยู่กับลานสต็อกนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูฝากแผนกล้องให้นิดนึงนะคะ นี่ลานสต็อกของเราใหญ่มากๆเลยนะ จอดแบบสี่แถวเลยนะ นี่ทุกคนใหญ่มากๆเลย มีทั้งรุ่นที่หายากนะคะ แล้วก็รุ่นที่แบบโปรโมชั่นดีๆ คือแบบมีครบเลย เดี๋ยวจะพาไปดูตัวเด็ดๆกันสักนิดนึงนะคะ
พี่สุนินดาบอกว่าสวัสดีค่ะ
เริ่ม สวัสดีนะคะพี่สุนินดา สวัสดีค่ะ ฝากเฝ้าโชว์รูมให้กันก่อนนะคะ <laughs> ใครแวะมาโชว์รูมก็รอรอแป้งกันสักครู่หนึ่งนะคะ อยากจะพามาให้ชมลานสต็อกกันสักหน่อยเนาะอ่ะมาที่ตัวแรกเลยตัวนี้นะคะ ก็คือเจ้า Wildtrak วี หก ของเรานั่นเอง ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่อง สามพัน นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ไม่ได้หายากนะ เพราะว่า ฟอร์ด สุขุมวิท หกสิบสอง ของเราเนี่ยมีทุกรุ่นเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าแอบกระซิบโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะเดือนนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราจัดโปรโมชั่นส่วนลด หนึ่งแสน แล้วก็ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วย ฟังไม่ผิดนะคะ คือได้ทั้งสองอย่างเลย ได้ทั้งส่วนลด หนึ่งแสน แล้วก็ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ แอบบอกโปรโมชั่นพิเศษภายในไลฟ์นะคะ ใครเข้ามาในไลฟ์เห็นโปรโมชั่นนี้ก็คือแคปหน้าจอแล้วก็ทักหาเรา PM ford ได้เลยนะคะ จะได้โปรโมชั่นพิเศษแบบนี้ไปเลย ใครอยากได้โปรโมชั่นพิเศษเนี่ย ฝากติดตามเราในไลฟ์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมรถใกล้ๆกันสักนิดหนึ่งนะ
พี่สุนินดาบอกว่ารถเยอะมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่สุนินดารถเยอะจริงๆนะช่วงนี้อ่ะตัวนี้นะคะ Wildtrak วี หก สวยๆเลย ตัวนี้เขาก็จะเป็นขับสี่นะคะ ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี แบบนี้ แล้วก็จุดเด่นของเจ้า Wildtrak วี หก ก็คือได้ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วไปเลยนะคะ ดีไซน์สวยๆแบบนี้เลย อันนี้คือมาจากโรงงานเลยนะ รถทั้งหมดในลานตอนนี้นะคะ คือมาจากโรงงานทั้งหมดเลย ก็จะจะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ นี่มีตัวอักษรคำว่า วี หก นะคะ Wildtrak วี หก แบบนี้นั่นเองนะ ตัว Wildtrak เขาก็จะมีชุดแต่งจากโรงงานมานะ มีราวหลังคาแล้วก็ sport bar ด้านหลังนะคะ นี่มีแบบนี้มาให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับ Wildtrak วี หก แล้วก็อีกคันหนึ่งที่หายากเลยคือเจ้า Raptor นะ ตอนนี้ทุกคนแย่งกันแบบซื้อ Raptor มากๆนะคะ เรามี Raptor สีขาวอยู่ในลานสต็อกของเราเรียบร้อยนะ สวยๆ งามๆ แบบนี้เลย <laughs> นะสำหรับเจ้า Raptor คือคันใหญ่มากเลย นี่คือเทียบกับคันอื่นๆในลานเนี่ยจะรู้เลยว่าคันไหนคือ Raptor เพราะเขาคือหล่อเด่นกว่าใครเลยนะคะ Raptor เขาก็จะมีตัวระบายอากาศบริเวณฝากระโปรงตรงนี้ด้วย อุ๊ยฝนเริ่มตกแล้วนะทุกคน อาจจะแบบไลฟ์อาจจะเร็วนิดนึงนะคะ ฝนตก ตัว Raptor เขาก็จะมีตัวบันไดข้างมานะคะ ซึ่งดีไซน์ไม่เหมือนกับรุ่นอื่นเลย บันไดข้างเขาสวยมากๆ แล้วก็ตัวนี้เป็นบันไดข้างที่อัปเดตมาใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนั่นเอง อ่ะ ไปเร็วๆกันสักนิดนึงเนาะ ทางด้านนู้นจะมีตัว Everest Sport Special Edition อยู่นะคะ นี่เดี๋ยวแอบพาไปชม ใครกำลังหาอยู่จำได้ไหมว่าเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะคะ นี่เราก็มีด้วยแถมเป็นสีขาวมุกด้วยทุกคน สีแบบยอดฮิตเลย ตัว Special Edition เขาก็จะมีการ wrap ครึ่งคันมาให้แล้วนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยจากโรงงานเลยนะ สวยงามมากๆ แล้วก็ความสวยของ Everest Sport Special Edition ก็คือตัวล้อแม็กของเขานั่นเอง สวยงามแบบนี้เลย นี่จอดเทียบกับตัว Stormtrak เลยนะ ล้อแม็กเหมือนกันเลย
พี่นกบอกว่าสวัสดีค่ะ
นี่ สวัสดีนะคะพี่นก สวัสดีนะคะ พี่นกแบบ เอฟ ซี มากเข้ามาชมไลฟ์เราตลอดเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่สวยงามแบบนี้เลย ก็จะเป็นรุ่นหายากนิดนึงเนาะ ตอนนี้คือในลานสต็อกค่อนข้างแน่นเลย แล้วก็ลดลงแบบแทบทุกวันนะคะ ลดลงนี่คือหมายถึงว่าลงจากฟอร์ดนะ อ่า ลดลงจากฟอร์ดแทบทุกวันเลย ตัวด้านหลังตัวนี้เป็น Everest Wildtrak นะคะ สีเทาดำนี่ มาแล้วนะ Everest Wildtrak สีเทาดำ ใครหา Everest Wildtrak อยู่นะคะ ทักมา PM ford ได้นะทุกคน Everest Wildtrak ข้อแตกต่างจากรุ่นอื่นก็คือตัวราวหลังคาเขาจะยกสูงขึ้นมานะคะ ก็เหมาะสำหรับใครที่ชอบแบบลุยๆ อยากเอารถไปแบบแคมปิ้งขนของด้านบนหลังคานะคะ ก็แนะนำ Everest Wildtrak ได้เลย แล้วก็จุดเด่นคือตัวกันชนหน้าเขาจะเป็นรูปตัว H แบบนี้ นี่ สวยงามเลยนะคะ อ่า ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะ ที่ใครอาจจะหาอยู่ก็คือเจ้า Everest Trend นั่นเองนะคะ ตัว Everest Trend เนี่ยเขาจะมีราคาพิเศษอยู่บอกเลยว่าต่อแค่เดือนนี้เดือนสุดท้ายนะ ราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นี่ราคาพิเศษมากๆสำหรับตัวนี้เนี่ยได้เกียร์ออโต้แล้วนะคะ เป็นเกียร์ออโต้หกสปีด แล้วก็นั่งได้ถึง เจ็ด ที่นั่งไปเลยเนาะ
พี่อาร์ตส่งสติกเกอร์หัวใจมาให้ครับ
นะขอบคุณนะคะพี่อาร์ส่งสติกเกอร์หัวใจมาให้นะคะ นี่เรามาอยู่กันที่ลานสต็อกนะทุกคนลานสต็อกฟอร์ดก็คือฟอร์ดสุขุมวิทสองของเราคือแบบใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ช่วงนี้ก็แดดร้อนนิดนึงนะทุกคน <laughs> ตัว Everest Trend เราก็มีนะคะ ใหม่ๆแบบนี้เลย สีขาวมุกคือแบบสวยมาก ใครอยากได้แบบรถเจ็ดที่นั่งสไตล์ครอบครัว อยากใช้งบไม่เยอะนะคะ แนะนำ Everest Trend ได้เลย นั่งได้ถึง เจ็ด ที่นั่งเลย ราคาพิเศษ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ นี่แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะสำหรับ Ranger Sport เนี่ยตอนนี้คือกลับมาแบบฮอตฮิตอีกเช่นเคยนะคะ ทั้งแบบขับสองแล้วก็ขับสี่ ช่วงนี้คือแบบขายดีมาก ใครอยากได้รถกระบะเอาไว้ใช้งานแต่อยากให้รู้สึกแบบสบายมากยิ่งขึ้นเนาะแบบรู้สึกแบบ นั่งแล้วแบบนุ่มนวลมากขึ้น ก็แนะนำเป็นรุ่นสปอร์ตเลย เพราะตัวเนี้ยเขาได้แบบ push start มาแล้ว แล้วก็โช้คเป็นแบบ monotube ด้วยนั่นเอง ก็คือเหมาะสำหรับทั้งใช้งานแล้วก็ใช้เที่ยวนะคะ ในราคาย่อมเยาก็คือแนะนำเป็นตัวสปอร์ตได้เลยนะทุกคน อ่ะ โชว์รูม เอ้ย เราโชว์กันประมาณนี้เนาะ ได้ไหมคะ ช่วงนี้เหมือนฝนจะตกแล้วนะทุกคน นี่ก็คือลานของเรา คือลองลองสังเกตดูเน้นเป็นแบบสีเข้มๆทั้งนั้นเลยนะ ทุกคนดู จะมีแบบสีขาวแล้วก็ส่วนมากจะเป็นสีดำสีเทาดำเนาะก็คือเป็นสีที่แบบยอดฮิต ถ้าเกิดใครเนี่ยถามว่าอยากซื้อรถสีเข้มๆเนาะระหว่างสีดำกับสีเทาดำเนี่ยแนะนำตัวไหนนะ ถ้าเกิดในในมุมของแป้งเองคิดว่าสีเทาดำจะดูแลง่ายกว่านะคะ สีเทาดำก็คือเราขับไปแบบเปิดนู่นนี่นั่นก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็น แล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องขนแมวเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยชอบแบบว่าเฮ้ยพี่ชอบแบบเข้มๆเลยนะคะ ก็แนะนำเป็นสีดำได้เลยนะ แต่สีดำอาจจะดูแลยากนิดนึง ก็แนะนำไป wrap นะคะ wrap สติกเกอร์เพิ่มเติมเนาะเป็นสติกเกอร์ใส่รอบคันเลย หรือแบบจะเปลี่ยนเป็นสีด้านรอบคันนี้ก็เท่ไปอีกแบบนะคะ หรือถ้าเกิดแบบว่าไม่ชอบแบบติดสติกเกอร์ก็แนะนำเป็นตัวเคลือบแก้วก็ได้นะคะ เคลือบแก้วรอบคันไปเลย เขาก็จะคงความเงาของสีดำไว้นั่นเองนะคะ
พี่เนตบอกว่าสวัสดีค่ะ
พี่เนตบอกว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่เนตวันนี้เราอยู่กันที่ลานสต็อกฟอร์ดสุขุมวิท หกสิบสอง นะคะ ใครอยากดูรถรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ นี่อ๋อจำได้จำได้มันมีสีส้มหนึ่งคันไปไหนแล้วนะ สีส้ม อ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะคะ เอเวอเรสต์สีส้มของเรายังเหลืออีกหนึ่งคันนะคะ
เอาไปดู Wildtrak สีเหลืองก่อนก็ได้
อ่ะ Wildtrak สีเหลืองก่อน นี่ พาดูรุ่นหายากกันสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเข้าช่องนี้ ช่องแคบนิดนึงนะคะ อ่า ตัวนี้เลยนะคะสำหรับ Wildtrak ตัวนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนี่
ตัวนี้ limited นะ ตัวนี้เป็น Wildtrak สิบ
อ่า limited หายาก ตัวนี้เป็น Wildtrak สิบ Speed ที่ตอนนี้คือไม่มีผลิตแล้วไม่มีผลิตแล้วนะ เพราะว่าจะเหลือ หก Speed กับตัว สามจุดศูนย์ วี หก เนอะตัวนี้เรายังเหลืออยู่ หนึ่ง คันนะ ทุกคนบอกเลยว่าโปรโมชั่นพิเศษมากๆ ใครอยากได้รายละเอียดทักหา PM ford ได้เลยนะคะ นี่ ตัวนี้ก็คือรุ่นหายากนะคะ เผื่อใครยังอยากได้ ก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลย สีเหลืองเนี่ยเขาก็เป็น signature ของเจ้า Wildtrak เช่นกันนะคะ สวยงามเลย เพราะว่า Wildtrak ข้างในเนี่ยเบาะเขาจะเดินด้ายสีเหลืองมานะ ถ้าเกิดเราซื้อรถสีเหลืองเนี่ยก็คือบอกได้เลยว่าเป็นรุ่น Wildtrak แน่นอนนะคะ จะได้โดดเด่นไม่เหมือนใครด้วยนั่นเอง มีชุดแต่งจากโรงงานเหมือนเดิมนะราวหลังคาแล้วก็ sport bar แบบนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง ไฟท้ายเขาจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีกล้องมาให้ มีเซ็นเซอร์มาให้นะ แล้วก็ตัวฝากระบะท้ายของเขาจะเป็นแบบผ่อนแรงแล้วนั่นเองนะ ใครแบบว่าซื้อรถไปแล้วเปิดฝากระบะท้ายบ่อยๆเนี่ย บอกเลยว่า แนะนำรุ่น Wildtrak นะคะ เพราะว่าเวลาเปิดเนี่ยเขาจะแบบเบามากๆเลยอะ อุ้ยในนี้มีน้ำนิดนึงนะคะ ขออนุญาตไม่เปิดละกันเนาะ นี่เป็นแบบนี้เลย แล้วก็อีกคันนึงนะคะ ที่แบบทุกคนถามว่าเออสีนี้ยังมีอยู่ไหม คือบอกตรงๆเลยว่าเขาอะเลิกผลิตไปแล้วนะคะสำหรับสีนี้ แต่ว่าเรายังเหลือในบ้านอยู่หนึ่งคัน ใครอยากได้สีนี้จริงๆ ก็ทักมาหา PM ford เราได้เช่นกันนะคะ น้องเหลืออยู่หนึ่งคัน พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษเลย อย่าลืมทัก PM ford ของเรานะคะ ยังสวยๆอยู่เลยนะตัวนี้ แล้วก็ใหม่มากๆเลยค่ะ
ไทเทเนียมพลัสสี่คูณสี่
ใช่ ตัวนี้เป็นไทเทเนียมพลัสสี่คูณสี่นะคะสำหรับข้อดีของตัวนี้เนี่ย เพราะว่าเขายังเป็นตัวที่เป็น
ยูโรโฟ
Euro โฟร์นะคะ ก็คือไม่ต้องเติม AdBlue นั่นเอง ใครที่แบบว่า อุ้ยพี่แบบกลัวจุกจิกเรื่อง AdBlue เนอะขับทางไกลบ่อยๆ กลัวว่าน้ำน้ำยา AdBlue จะหมดอะไรแบบนี้นะคะ ก็แนะนำตัวนี้ได้นะ ตอนนี้เหลืออยู่ สาม คันนะคะ มีสีเทาดำสองคัน แล้วก็สีส้มตัวนี้อีก หนึ่ง คันนั่นเองนะคะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ให้มาดูลานสต็อกของเรานะคะ เดี๋ยวแป้งต้องรีบกลับไปโชว์รูมและ แล้วก็ฝนกำลังจะตกด้วยนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมไลฟ์กันมากๆเลยนะคะ ฝากติดตาม PM ford ของเราไว้ด้วยนะ เดี๋ยววันหน้าเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ